คนประสบความสำเร็จไม่คิดลบสวัสดี เราขอเสนอแนวคิดสำคัญที่เชื่อมโยงความสำเร็จกับทัศนคติ นั่นคือผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่คิดลบพร้อมตัวอย่างและแนวทางที่จะช่วยให้คุณเข้าใจและนำไปปรับใช้ได้จริงในโลกเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความไม่แน่นอน ทัศนคติเชิงบวกไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความรู้สึกดี แต่เป็นรากฐานสำคัญของผู้ที่ประสบความสำเร็จ พวกเขามองเห็นโอกาสในทุกความท้าทาย มุ่งเน้นการแก้ปัญหา แทนที่จะจมอยู่กับอุปสรรค เชื่อมั่นในตนเองและผู้อื่น และเปิดใจเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ความคิดบวกส่งผลต่อการตัดสินใจ การแก้ปัญหา และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตในโลกธุรกิจฟังตัวอย่างนิทานเรื่องหญิงชราขายดอกไม้การครั้งหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่งขายดอกไม้อยู่ริมถนน ทุกเช้าเธอจะจัดดอกไม้สวยงามและยิ้มแย้มให้กับทุกคนที่เดินผ่าน แม้ว่าบางวันขายไม่ดี หรือเจออุปสรรค เธอก็ไม่เคยบ่นหรือแสดงความหงุดหงิดออกมาวันหนึ่ง มีนักธุรกิจหนุ่มเดินผ่านมา สังเกตเห็นความสดใสของเธอจึงถามว่าทำไมคุณถึงมีความสุขได้ทุกวัน ทั้งๆที่บางวันขายไม่ดี หญิงชราตอบด้วยรอยยิ้มว่าหนูไม่เสียเวลาคิดถึงดอกไม้ที่ขายไม่ได้ แต่หนูมีความสุขกับดอกไม้ที่ยังสวยงามอยู่ในมือ และหวังว่าพรุ่งนี้จะมีคนเห็นคุณค่าของมนักธุรกิจหนุ่มรู้สึกประทับใจในทัศนคติของหญิงชรา เขาเข้าใจว่าการจดจ่อกับสิ่งที่ยังคงดีและมีความหวังอยู่เสมอ คือพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวข้ามความยากลำบากไปได้ดังนั้นความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคหรือโอกาส แต่เป็นผลมาจากการกระทำและการคิดเชิงบวก คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตและงานของตนเอง พวกเขาไม่ปล่อยให้ความคิดเชิงลบมาขวางทาง แต่เลือกที่จะมองหาวิธีแก้ปัญหาและโอกาสในการเติบโต